อง สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พี่น้องเบิ่งส้ม ส้มแม่พี่น้อง ดกดก ดกดก บักส้ม บักส้ม บักส้มนะคะ ทุกคน บักส้มเกี้ยง ดกแท้ ดกแท้นะคะ พี่น้อง บ่ทันสุกดีนะ มาลุยสวน มาลุยสวนพี่น้อง ป๊าด เห็นบ่ หล่นเนี่ย สุกจนหล่นนะคะ ส้มหล่นพี่น้อง ส้มหล่น เบิ่งกล้วย กล้วยน้ำว้า กล้วยน้ำว้า ผักตำลึงพี่น้อง <coughs> ว้าย ผักตำลึงเนี่ย เด็ดไหน ต้มจืดเนาะ แจ้ โอ้ย เบิ่งนี่ มาลุยสวน ลุยสวน สิมาเก็บกะเพราพี่น้อง กะเพรา ป๊าด งาม กะเพรา กะเพรา เอาไปปลูกนะพี่น้อง สิถอนเลยเนี่ย ต้นนี้ถอนเลย สิเอาไปปลูกพี่น้อง กะเพราเต็มเลยพี่น้อง ขึ้นเต็มเลย ป๊าด มันจะหมดฤดูแล้ว จะเข้าฤดูหนาวแล้วพี่น้อง กะเพราสิเข้าฤดูหนาวแล้วนะคะ เต็มเลยพี่น้อง กะเพราเต็มเลย เด็ดจักหน่อยก่อน มันเพลี้ยมันลงแล้วนะทุกคนเนี่ย เพลี้ยลงแล้ว กะเพราบ้านเรานะ กะเพราแดงพี่น้อง ป๊าด เต็มเลย พี่ใบปลูกแล้วมันบ่ขึ้น นี่ ป๊าด เต็มเลย เอาไปปลูก เอาไปปลูก คักอะไรมีทุกอย่างนี่ นี่ นี่ กะเพราแดง พี่น้อง มี เบิ่ง คักหลาย คักหลาย เบิ่ง บักสีดา มีทุกอย่างเนาะพี่น้อง สวนฝากบ้านเมียฝรั่งออสซี่พี่น้อง เบิ่ง เบิ่ง ผักบุ้ง ผักบุ้ง นี่ สีดานะ กล้วย อู้ มันมีกล้วยสองหวี กล้วย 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 เอ้ย งาม เบิ่ง กล้วย ปลูกไว้ ปลูกไว้ อีตู่บ่ค่อยมีเนาะ แต่กะเพรามี ป๊าด นี่ มาลุยสวน ลุยสวน นี่ได้แมงลัก พี่น้อง บ่ค่อยงามปานใด ใบแมงลักนะพี่น้อง แมงลัก แมงลัก โอ้ย นี่ คักคักคัก โอ้ย เบิ่ง เบิ่ง หนาว นี่พี่น้องเอ้ย